ตอนนี้มี
ถ้าสีรถมันเปลี่ยนยาวได้นี่โหบอกเลยนะผมจะเปิดให้ได้รถตำรวจอะ
มัน ไม่รู้สิมันอาจจะได้ก็ได้มั้ง
เออ
ผมเห็นรถทางซ้ายมือด้านล่างขับไปก่อน เห็นไหมรถหนึ่งคันกับคนบนหลังคาอีกหนึ่งคน ถ้าเราพูดแล้วมันไม่หยุดเดี๋ยวแล้วถ้ามันยิงก็ขับหนีเลย
โอ้โหรถมันเร็วขับหนีเราอะ
เร็วมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปอร์เช่แน่เลยอย่างนั้น ขวาออกขวา จ้าเดี๋ยวล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มโอ้โห ความชำนาญนี้หาได้ที่ไหน รู้สึกว่าเหมือนจะไปทางนี้นะ
ผมได้ยินเสียงอยู่ด้านล่างเห็นไหมสองคันชนกัน มีรถชนกันอ่ะเราต้องเข้าไปควบคุมแล้วแหละ เฮ้ยหยุดหยุดให้มันยิงก่อนไหม เข้าเลยมะชาร์จเลยชาร์จเลย เดี๋ยวถือปืนแป๊บนึง หยุดครับหยุดครับหยุดหยุดหยุด
หยุดด้วยครับ
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น ผมเห็นเลยผมเห็นเต็มๆเลยคุณยิงคนตายโหยิงคนตายเนี่ย
คนตายนะฆาตกรรมเนี่ย
กี่ศพเนี่ยฮะ
ฆาตกรรมนะครับเนี่ย
เดี๋ยวรบกวนจ่าไวเปอร์ค้นตัวด้วยครับ
ขอตรวจ
ขอตรวจค้นด้วยครับ
หยุดครับหยุด
เฮ้ย
แลมโบหยุดเลยแลมโบหยุดเลย
ขับรถเนี่ย
หยุดเลยแลมโบหยุดเลย
โอ้ขับรถ
ยกมือขึ้นเลยแลมโบมึง
เดี๋ยวเราโดนคดี
อีกแล้ว
ขับเร็วเกินขนาด
แลมโบยกมือเลยแลมโบยกมือเลยมึง
ยิงทำไมเนี่ยโอเคโอเค
ยกมือยกมือยกมืออย่าหนี
500,000เลยนะ
ยกมือขึ้น
แดง500,000เลยนะ
เดี๋ยวตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อน
ใช้กัญชา
10 แพ็ค
10 แพ็ค
โอเค
โอเค
ผมขอ
ผมขอยึดอาวุธนะ
แล้วยิงคนตายเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยวิสามันดีไหมเนี่ยฮะ
ครับไม่มีตังค์แล้วครับ
ยิงคนตายเนี่ยมึงเนี่ย
ยิงคน
ยิงคนตายด้วยเนี่ยนี่เรานี่โอ้ขับรถชนรถตำรวจเลย
เจอกันอีกแล้วบอกแล้วว่าอย่าให้เจอมาทิ้งปืนมาเลยมีปืน
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาอีกหลายนี่
นี่ข้าวเนี่ยโอ้โห
เอามาตอบ
ไม่มีปืนครับผมปืน
มึงมีที่หลังเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่
รถเร็วขนาดนะ
ผมให้
ผมให้ปรับ5,000นะ
นี่
นี่ไม่ดีไม่มีอะไรเฮ้ย
จ่ามีคนยิงจ่าไอ้มีคนยิงมีคนยิงขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเร็วเร็วทุกคนขึ้นรถเร็ว
หนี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 เร็วเร็วตัวกัน
ขึ้นรถมาขึ้นรถมาอย่ายิงสู้เร็ว
ครับขึ้นรถเลยครับเร็ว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 เดี๋ยวพาไปสอนอเร็วเร็วขึ้นรถเร็วกดจีก็ได้
ไปไปไป
จ่าเอาโดนยิงจ่า
คุ้มกันด้วยคุ้มกันตัวเองด้วย
จ่ามีคนตามจ่า
เราโดนไล่เราโดนไล่
เฮ้ยยิงลำโบเลยเฮ้ย
ตำรวจยึดอาวุธผมแบบผมจะช่วยยังไงเนี่ย
จ่าผมจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้
จ่ากูไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย
ไงโอ้อย่าดูถูกตำรวจเก่าไอ้พวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระทืบรถเพิ่มความผิดนะ เพิ่มความผิดนะ จ้าผมจะตายจ้า หน้ามืดแล้ว มันยังตามมาอยู่
บ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปยังที่ปลอดภัยครับไม่ต้องกลัว ตำรวจดูแลประชาชนอย่างดิบดี
เฮ้ยเนี่ยคนบนรถเนี่ยต้องเขาเรียกว่าไงนะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะยกโทษให้ปะ ที่ชนรถตำรวจอ่ะ
ถือว่ายกโทษให้นะเดี๋ยวยกโทษให้นะ
เออใช่แต่มันช่วยยิงตำรวจเขาเรียกว่าไงวะช่วยยิงโจรให้อ่ะ ลงน้ำลงน้ำลงน้ำมันยิงแล้ว จ้า จ้ากูตาย เอ้ย รอดไหมเนี่ย
รถจมน้ำค่อยๆจม
รอดปะยังรอดนะ มันยิงไม่ได้ในน้ำอ่ะ
ยังรอดอยู่ ใช่
เวนมาด้วยกันตั้งนาน อยู่ไกลไหมนะ ชิบหายละให้หมอเรือไปรับปะ
เฮือ จมน้ำตายพอดี
ตายเหรอ โอเค
จมน้ำตายพอดี เอาเว้ยกูยอมจมน้ำตายดีกว่าโดนยิงตาย โอเค complete นะ
โอเคนะวันนี้คอมพิวแล้ว
complete นะวันนี้เราได้3 คน
โอเคครับไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน
เจอกัน
ดึกแล้วครับ โอเคครับฝันดี
ไปแยกได้คลิปลงแล้วเว้ย